อันนี้ว่าทุกคนตัวนี้เพชรในพริกกรเข่าหัวข้อนอนตัวนี้เพชรในพริกเป็นหกลอยเจ็ดสิบเผ็ดข้อนอนเดียวเทากักดเข่าไปห้าโบนัสกันเลยทุกคนนี่นอนเป็นโบนัสเติมเกมสะสมทุกคนเผากรหับทันทีเลยทุกคนนี่นอนนี่เลยหนึ่งคนรับไปทันทีตอนสองคนสามคนโบนัสเนาะนี่ก็คือโบนัสเติมเกมข้อนอนแต่กันยังว่าทุกคนเหามหัศรรย์กินระเบิดกันเลยทุกคนนี่นอนจะกินระเบิดนอนหากหับทันทีเลยทุกคนนี่ เดัสดีทุกคนสมสายทันทีสวัสดีฮัลโหลสเปนอเมริกายี่กับซ่องพี่พี่เกมเดอร์สบายดีหนอนทุกคนเดอร์มาทุกคนน้องมนี่พี่กจะมาสอนหนองเติมเกมพีไฟล่าสุัสดีทุกคนพอให้พี่มาสอนพอเพราะว่ามันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาทุกคนว่าจะเป็นกิจกรรมเติมเกมพีไฟครบกับทุกประเภทน่องๆครับสกินระเบิดฟิวเลอทุกคนเฮ้ยทุกคนน้องสกินระเบิดโคเทลเลยรายการยังพอทุกคนมันมีกิจกรรมหนอนเติมเพชรทุกๆต้นเดือนหนอนอย่างนี้เติมเพชรหนอนมันจะมีเติมเงินสะสมทุกคน้นองเเติมมกครบ ถึง1,500เพันหาหลอยเพรับเพชรฟรีไปเลยถึง260เพชรตะก้นแหล่ากันยังง่วงๆเห็นแต่หล่าก็เนาะเหนเลยกิจกรรมเนาะกระโขดเด็กตะก้นแหล่ากันยังเพราะตะก้นเป็นกิจกรรมอิริทพาร์ตไปไหมละชุดตะก้อนเนาะกิจกรรมหลักสุดเลยก็คืออิริทพาร์ตนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้พี่กัจะมาสอนน้องเติมเพชรต่างหากโดยเติมผ่านบรรกาก่าง่ายๆเนาะอ่าเพื่อบริสุทเิขาก็จะปิดเกมไปเติมกันเลยทุกคนพอจะมา ฮับไดี๋ยวทุกคนซึ่งไอยพี่ก็จะเติมไฮฮหนึ่งพัฮอลลี่เพชรเนาะเพื่อฮับโบนัสจากทางาาเกมเข้ามาให้เนาะเทว่าโคตรดีเลยอ่าเดี๋ยวจะปิดเกมไปเติมกันทุก๋ยวคนสอบประกันเราฉาเนาะนะวิธีเติมเกมผ่านเว็บโค้ดสอบง่ายๆนะให้ทุกคนเลยหนึ่งที่ม,มีลิงก์เตะพี่ไวไไ้ให้ทุกคนกดเข้าลิงก์นี้เด้อกดเข้าไปปึ๊บอ่าเดี๋ยวคนมันก็นจะข่าวมาหนานี่้ทุกคนเลืยเกมฟรีไฟเดอร์เบิ่องสายมือกดเข้าไปปึ๊บอ่ามันก็ี่มีตามราคาที่ต้องอาการเติมเลยพี่ก็จะเติมตัวราคา,ต,าตัวหาทิปเชฟเนาะตัว อ้าว็ติกตหาเชืก็คอยปึ๊กอ่าคนติกถือแล้วตะคนเรือน้ำมันลมเด้อ้เคียนว่าอยูนเทลให้คคนติกถืออีกบาหนึ่งเด้อก็ข้าไปปึ๊บอ่าเมื่อทตกคนติกถกแล้วคนเรน้มลมทคกคนส่จีเมลเด้อจีเมลแบบอีเนะทีไอพีวังาผ่าเด้อถ้าุกคนบ่มีทตกคนก็เอาจีเมลพี่ไปใส่เนาะว่าตะคุ้นใส่แล้วุกคนกเข้าวันนี้เนาะเป็นเน่กเข้าไปปึ๊บอ่าอ่าาะคุ้นเนาะมัน ใส่เบอร์โทรศัพท์เนาองจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เจ็บเองเด้อเบอร์เน็ตเบอร์โทรก็ได้เขาเนาะเพื่อยืนยันการเชื่อนเนาะเขาก็ใส่เบอร์โทรศัพท์พี่เลย0 2 0 9 4 0อ่าเมื่อทุกคนใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วทุกคนกดคำว่าเจอข่อยวันนี้เนี่ยกดไปปุ๊บอ่าไล่กันหน่อยทุกคนกดสืบต่อเดี๋ยวคนเด้อกดเข้าไปปุ๊บอ่าทุกคนมันก็จะส่งรหัสมาทั้งของข้อเนาะเป็นรหัสยืนยันการเชื่อมเนน้เนี่ยมันก็ส่งมาเลยเนาะเขากดเข้าไปเอาเลยทุกคนนี่เนาะรหัสยืนยัันนนนนนนกกกาาาารเเเเ็็็ะะี่่ลยุคด้้ชอปใส ส 3, 3, องห้าสามสามสองอ่ะเมื่อตะคนใส่รหัสแล้วมั like นกะยืนยันแล้วก็นอนหนี่เนาะมันกะจะส่งรหัสอ่าเป็นรหัสเกมมาทั้งคนะหนีนอนทุนครับการตั้งสือมาทั้งของคลับเนาะนีเมื่อตะคุรหัสไม่กระส่งมาไหรก็เนาะเมื่อมันส่งมาไรค่ะตะคุณมาคัดหลอกเอารหัสตัวนี้เด้ออยู่ทางเบอร์เนาะอ่าหาุกคนคัดหลอกนี้เด้อตัวไอพี่วงสีแดงนะวงว่าฝาเขานอนหนีเลยแบบนี้เลยเมื่อทุกคนคัดหลอกแล้วห่ทุกคนมาเข่ากูเกิลเด้อ ห้คนวาเขาคนพิเพีว่าเติมเกมเลยค้นเอยปุ๊บอ่าอม่าเมื่อมันขามมาเนี่ยค่ทุกคนเหลือกเอาเกมฟรีไฟได้เอมฟรีไฟได้ก็้เข้าไปปุ๊บอ่าเมื่อมันขามมาเนี่ยคาทตกคนไปเอาอดีตตะครนในเกมเนาะอ่าตกคนวิธีเอาอดีตละคยังไงก็น้องวิธีตคนกดเข่าหุบบนห้องบน,นเกมเมืองยเมยื่อกีค่อยๆปุ๊บอ่าเมื่อมันขามาเนี่ยคทตกคนมันเอาอยู่ดีหมอือนด้คะคุคนกดขลอกปุ๊บเราะว่าจดเอากระดัวตะคุ้นเนาะตลค ทุกคนจะไปเอาไอดีตัวุกคนในเกมมาถ้าทุกคนเจอทุกคนกับพี่มาเนาะเดี๋ยวพี่เนาะซึ่งไอดียพี่ไอพี่กับจื่อนาะพี่กับพี่มาเนาะหนึ่งสองแปดสามศูนย์แปดห้าห้าเก่าโอเคเมื่อทุกคนใส่ดีแล้วทุกคนกดเข้าระบบกด้ทรอยปปุ๊บอ่ามันเริ่มจะข่าวมาเลยเนาะค่ะทุกคนเจ๊บบังซื้อเด้อเนี่เนาะเป็นซื้อข้าวแถวละบอนี่กับเป็นซื้อข้าก็เนาะนี่กับซื้อไอพี่เนาะนี่กับถือนก็เนาะก็เนาะอ่าเมื่อมันถึงต่องทุกคนเหลือเเเเออาตตัวที่ด้ิิมงน โบนัสพิเศษก็ค่อยๆตกกาลิน่าก็ก่ปุ๊บแต่ทุกคนเรียนว่าหนึ่งที่มีหม่องไซเลตก็ต้องเหากดว่างก็ต้องหากดว่างปุ๊บเหากดยืนยันก็ค่อยปุ๊บอ่านี่ทุกคนนี่ไงไงเนาะวิธีเติมเกมพันเวฟโคราสับย์ไงไงเนาะไอพี่กระเติมไปน้องหนึ่งหลอยสิบเพชรก็ต้องมาทุกคนตอนนี้พี่กาไม่อยู่ในเกมเป็นเทมหลอยเนาะเดี๋ยวเ้าจะกดเข้าไปวางวโบนัสเพชรถ้ามันเด่งแล้วบนทุกคนกับสกินเบิดเทาเนาะซึ่งไอพี่กระเติมเพชรเข้าไปถึงหนึ่งพันหกหลอยบาดเพชร อันนี้วัดทุกคนตัวนี้เพชรในพี่กับเขาหัวทุคนนอตัวนี้เพชรในพี่กเป็นหกลอยเจ็ดสิบเพชรเขานอนเดียวเทาก็กดเข่าไปห้าโบนัสกันเลยทุกคนนี่นอนเป็นโบนัสเติมเกมสะสมทุกคนเัากดหับทันทีเลยทุกคนนี่นอนี่เลยหนึ่งทุกคนขับไปทันทีรอบสองทุกคนสามทุกคนโบนัสเนาะนี่ก็คือโบนัสเติมเกมเขานอนอะไรกันยังะว่าทุกคนเหามาหับจกินระเบิดกันเลยทุกคนนี่นอนที่กินระเบิดเนาะหักหับทันทีเลยทุกคนนี่อยูทุกคนสมสายทันที เดี๋ยวทุกคนเขาใจงานเนาะไอพี่มาซ้อนเติมเกมพี่ฝ้ายหาสุดเนาะตอนนี้พี่ก็เป็น2องพันกําหลอสเพเนาะแค่ว่าโอเคเลยไอพี่จะมาซ้อนไงง่ายเขาเนาะถ้าน้องบอกเขาใจง่ายกับปั้นเบิ้องสาเด้ออ่าแต่วกิจกรรมมีโคตรดีแล้วกเนาะเติมเกมทุกต้นเดือนะครับโบนัสเฟสแล้วก็นอตการสกินรีเวิรดเลยอ่าเดี๋ยวเขาจะมาเล่นขันอิริทพาร์ทหลาสุดกเลยทุกคนซึ่งอิริทพาร์ทหลาสุดก็มาเขานอนาะมือนี่ครับเป็นมือวันที่หนึ่งเขาเนาะเขาก็จะกดไปเล่นขันกันเลยกดเข้าไปปุกคนนนี่เาะ ซึ่งอิลิทพาฒล่าลสุดนี่คันหนึ่งก็มีสกินบิ๊กฟูดทุกคนกคดเทเลยเลยกามีผักเสือเนาะไรกาคันหาซิทุกคนเป็นสุดอีทุกคนเนาะแน่โคดไทยได้ก็นอนสุดผู้หญิงสไตล์แบบเป็นพีจีเนาะคันนี้ทุกคนคันประชิดทุกคนนี่เนาะมีสกินปืนนี่เลยซึ่งไอพี่โบมี่ทุกคนโคดเทเนาะแน่โดเทเลยทุกคนไรกาคันหนึ่งหลแบบอยไม่นเอบอร์ทุกคนไรกาคันหนึ่งซึง่งหลอดทหารทุกคนไม่สกินปืนสเปร์ทุกคนเนี่ยโคดอาร์โคดเทเล่เน อลายกามีให้ตลางอันนี้ทุกคนณลายกาต้นนี้นาจจะเป็นกองโซทุกคุณเนาะกาโคเทเล่ลายกาคอดคันหนึ่งหลอดปลาซึ่งตคนเป็นกระเป๋าตะคุณอย่ากระเป๋าลายกางานเนาะเป็นกระเป๋าสุดกายแบบนาการพีทุกหลอดเนาะเนาะลากาสบายบังโคเทเลยใส่ไอุ้กคนุณกาคุณข่างตึงเนาะกาบอลเล่แฟรเนาะลายกาคันสองหลอดทุกคนเป็นนาการเนาะเป็นนาการที่ตายแบบพีจีนแบบยังวะแบบอ่ากาสีแดงกาเท่ตะคุณ และการขันซ่องหย่หายก็นอกกับคือสุดนี่เลยของเพจของงานนอกอิลิพานนอกกับโคเทเลยนองนี่สกายสตล์แบบยังเขินแบบยังแบบจีนนะแบบสตา์แบบเขาเสร็จมังกรเนาะอ่าก็ว่าในเขาในอ i ลิพารล่ะสุดเนาะเดี๋ยวกอนจะห้าจะมาเล่นขันกันเลยก็น้องเนี่ยแล้วก็มี400เพกับ1,000เพศนอน่งไงพี่กกจะเติมโต400เพกนอพี่เกใช้าริจิันเก็นาอเกากเล่นขันกันเลยมากดเปิบ อ่าโอเคราปอทุกโนถ้ากัันเราปลอกนประมาณน่เลยอากกินรถก็้ะโนครับนกินหลดกับเงินอนรนอ่ากาบเพราะวานี่ยเาหนอสับไพ่ยจงเติมเกมกับเติมแบบที่ร้อนได้ทันมยใจ่หกับปันาได้เลยกับขอบใจทะกคนในคอเบิรงิษผ่ากันได้กับขอแพ้ายเจอกันคลิปหนาบายบายไปเล pack.